Hi สวัสดีค่ะคุณแม่แม่อันนี้ช่อง YouTube ของมามิหยกนะคะ Channel Charcoal Tofu นะคะทุกคน ซึ่งบอกเลยว่าวันนี้ใครที่กำลังดูคลิปนี้แล้วสนใจอยากจะซื้อเนี่ย บอกเลยว่าคิดไม่ผิด เพราะว่าวันนี้แม่หยกแอบมากระซิบโปรดีๆ ซึ่งคุณแม่คนไหนที่กำลังสนใจซื้อเครื่องของทาง Babier เนี่ย ก็เข้าไปที่เพจ Baby Kitchen Thailand ได้เลยเนาะ อย่าลืมบอกว่าดูมาจาก Channel ของแม่หยกหรือ Channel Charcoal Tofu เนี่ย ก็จะได้รับของขวัญพิเศษเพิ่มอีก 1 ชิ้นไปเลยทุกคน ซึ่งใครที่ไม่มั่นใจเนี่ย ก็สามารถก๊อปลิงก์ของวิดีโอเนี่ย แล้วก็ไปบอกเขาได้เลยว่าดูมาจากช่องนี้ค่ะ ขอของแถมเพิ่มอีก 1 ชิ้น ใครที่สนใจก็ไปได้เลยนะทุกคนมามีหยกแนะนำมากๆ เครื่องเนี่ยดีสุดๆเลย แล้วก็ใครที่กำลังสนใจฟังก์ชันว่าฟังก์ชันเป็นยังไง ก็ดูรีวิวจากวิดีโอแม่หยกได้เลย เดี๋ยวเจอกันใหม่นะ
มีของมาส่งก็ EP นี้จะเป็น EP ของเรื่องความสะอาดกันบ้างแล้ว คือหลาย ๆ คนอ่ะอาจจะแบบคิดว่าการนึ่งฆ่าเชื้อขวดนมฆ่าเชื้อของต่างๆ อาจจะไม่จำเป็นมากแต่จริง ๆ แล้วเนี่ยการนึ่งการฆ่าเชื้อเนี่ยคือเป็นแบบสิ่งที่เราไม่ควรมองข้ามเพราะมันเป็นเรื่องของความสะอาดความปลอดภัยมากๆ เราอ่ะไม่รู้หรอกว่ามีเชื้อโรคตัวไหนอยู่ในขวดนมหรืออยู่ในของบ้าง จริง ๆ ที่เราล้างแล้วเนี่ยก็สะอาดแล้ว แต่แบบมันอาจจะไม่สะอาดพอสำหรับเด็กน้อยเนาะก็คือหมอที่เราแบบไปหาหมอเนี่ยเขาก็แบบแนะนำว่าการนึ่งขวดนมเนี่ยควรจะนึ่งให้ถึง 1 ปีเลย เราต้องทำให้แบบทุกอย่างสะอาดที่สุด ซึ่งการฆ่าเชื้อขวดนมเนี่ยมันก็มีด้วยกันหลายวิธีไม่ว่าจะเป็นแบบการใช้เครื่องนึ่ง หรือการเอานึ่งด้วยซึ้งแบบที่เป็นนึ่งกับเตาแก๊สหรือเอาไปลวกน้ำร้อนเอาใส่แบบถุงแล้วเข้าไมโครเวฟก็ได้ ซึ่งสำหรับบ้านเราเนี่ยก็คือแบบเลือกใช้เป็นเครื่องนึ่งขวดนมไฟฟ้า ที่สามารถมีฟังก์ชันอบแห้งได้ในตัวจากแบรนด์ Babier ก็คือเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าทำไมเราถึงชอบแบรนด์นี้มากเป็นพิเศษ ก็คืออย่างแรกเลยนะ คือตัวถังเขาอะใหญ่มาก เขาสามารถใส่ขวดนมที่เป็นคอกว้างเนี่ย9ถึง12 ขวดเลย ก็คือแบบตอบโจทย์ตอบฟังก์ชันกับบ้านเรามาก เพราะบ้านเราเนี่ยคือน้องอะจะกินขวดนมเป็นหลักแล้วคุณแม่ก็ปั๊มนม ซึ่งอุปกรณ์พวกนี้ก็จะเยอะเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นน่ะเราก็จะต้องหาแบบหม้อนึ่งที่แบบใหญ่เป็นพิเศษ ให้ไม่เสียเวลาใช่ไหมคือเราเคยใช้เครื่องนึ่งขวดนมที่แบบนึ่งได้ทีละ6ถึง8ขวดเนี่ยคือมันเสียเวลามาก คือยังไม่ทันนึ่งเสร็จชุดใหม่มาแล้วก็ต้องแบบเอาเก็บปั๊บนึ่งเลยอะไรเงี้ย แต่ตัวเนี้ยก็คือแบบใส่ได้เยอะมากวันหนึ่งก็คือแบบลดจำนวนรอบในการนึ่งที่น้อยลง แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือถาดข้างบนตัวเนี้ยก็คือมันใหญ่มาก คือเหมือนแบบเอาไว้ใส่ฝา ใส่ขวดนม ใส่แบบจุกนู่นนี่นั่นได้ ไม่ต้องเอามาวางซ้อนๆกัน ก็คือจะช่วยลดอัตราความเสี่ยงที่เขาไม่ได้รับการนึ่งที่ทั่วถึงเนาะ ข้อต่อมาก็คือหม้อต้มของเขาเนี่ยเป็นเซรามิก สามารถกำจัดคราบตะกันได้ง่าย จริงอยู่คราบตะกันเนี่ยก็คือยังไงมันก็ต้องเกิดอยู่แล้วแหละ แต่ว่าเราก็ต้องเลือกวัสดุหม้อต้มเนี่ยที่ให้เหมาะสมกับการกำจัดง่าย ๆ ข้อต่อมาที่เราชอบของเขาเนี่ยคือถาดข้างล่างเขาที่ไว้วางขวดนมมันเป็นสแตนเลสก็คือมันจะคงทนกว่าการใช้เป็นพลาสติกมาก เวลาที่เราใช้พลาสติกอะเราก็ไม่รู้หรอกว่าแบบพลาสติกหมดอายุการใช้งานหรือยังอะไรแบบนี้แต่ว่าถ้าถาดสแตนเลสที่เขาให้มาอย่างเงี้ย ก็คือแบบอายุยาวนานกว่า อีกข้อนึงเนี่ยเรารู้สึกว่ามันตอบโจทย์บ้านเรามากเนี่ยเขาก็ยังมีแบบปรับชั้นนึ่งได้อิสระเนี่ยอันเนี้ยเขาใส่ขวดนมได้ถึง 11 ออนซ์ถ้าสมมติว่าขวดนมที่มันสูงเกินไปอย่างเงี้ยเราก็แค่พลิกตัวนี้นะมาเป็นด้านนี้แล้วเราก็ใส่เขาก็จะได้ความสูงของตัวถังอะที่เพิ่มขึ้น ยิ่งทำให้เราสะดวกเลยขวดนมที่ใส่ได้มากสุดเนี่ยคือแบบไซส์ 11 ออนซ์เลย โอ้สะดวกมากตอบโจทย์มาก นอกจากนั้นแล้ว ถ้าสมมติวันหนึ่งเราเลิกใช้นึ่งขวดนมแล้วใช่ไหมเรายังเอามาใช้ทำอุ่นอาหารทำอาหารให้ลูกได้ด้วย ชั้นอย่างเงี้ยเขาก็แบบสามารถซื้อเพิ่มได้ เหมือนทำเป็นนึ่งซาลาเปานึ่งขนมไปได้เลย นอกจากเป็นเครื่องแบบนึ่งฆ่าเชื้อขวดนมแล้วมันก็ยังมาทานอย่างอื่นได้อีกเงี้ยทำให้เราอ่ะยืดอายุการใช้งานได้ความคุ้มค่าก็คือเพิ่มขึ้น แล้วก็ข้อสุดท้ายเลยที่แบบดีคือเป็นหน้าจอแบบระบบดิจิตอลก็คือเราแค่หมุนจออย่างเงี้ยแล้วก็กดได้เลยเป็น touch screen สะดวกมากไม่ต้องมากดปุ่มไม่ต้องห่วงว่าปุ่มจะพังแบบกดไปแล้วปุ่มจะจมหรือเปล่าหรืออะไร ซึ่งโหมดการใช้งานของ Babier เนี่ยก็คือมีด้วยกันทั้งหมดอ่ะ6ฟังก์ชัน ฟังก์ชันที่ 1 คือฟังก์ชันที่เป็นนึ่งแล้วก็อบแห้งในตัว ก็คือจะใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงในการนึ่งและอบแห้ง โหมดที่ 2 คือโหมดนึ่งฆ่าเชื้อด้วยความรวดเร็วก็คือจะใช้เวลาประมาณ 10 นาทีแต่ว่าอันเนี้ยจะไม่ได้แบบอบแห้งนะก็คือมาก็จะยังเป็นหยดน้ำอยู่ แล้วก็โหมดที่3เนี่ยก็คือโหมดอบแห้ง เราก็เลือกแบบเวลาได้ว่าถ้าแบบเราใส่ของเยอะของน้อยก็แล้วแต่เรา 10 นาที 30 นาที 60 นาที โหมดที่ 4 คือโหมด steam อาหาร เราไว้แบบนึ่งซาลาเปานึ่งขนมจีบอุ่นอาหารแบบอุ่นอาหารลูกที่แช่แข็งไว้อย่างเงี้ยก็สามารถเอามาทำได้ในเครื่องนี้อย่างที่เราบอกไปว่าสามารถซ้อนชั้นเพิ่มได้ก็เนี่ยสะดวกมาก โหมดที่ 5 ก็คือโหมดที่เป็น dehydrate เป็นการดึงความชื้นออกจากพวกอาหารโหมดของการถนอมอาหารนั่นเอง เช่นเราเอาผลไม้มาแล้วก็เราทำ dehydrate เป็นขนมไว้ให้ลูกกิน แล้วก็โหมดสุดท้ายที่เราชอบมากที่สุดเนี่ยคือโหมด Keep Dry มันเป็นโหมดที่แบบหลังจากที่เรานึ่งแล้วก็อบแห้งเสร็จแล้วใช่ไหมเขาก็จะเหมือนแบบขึ้นเป็นเลขไว้ จะมีเวลา keep dry 24 ชั่วโมงเนี่ย เก็บอุณหภูมิรักษาอุณหภูมิให้ แล้วเขาก็จะแบบทุก 4 ชั่วโมงเขาก็จะไล่ความชื้นออกจากเครื่อง เพราะอย่างที่ทุกคนรู้กันก็คือขวดนมหลังจากนึ่งเสร็จแล้วก็จะมีอายุ 24 ชั่วโมงใช่ไหม ถ้าเราเอาเก็บไม่ดีอย่างเงี้ยอาจจะแบบแบคทีเรียโตได้เร็วขึ้น แต่ว่าอยู่ในเครื่องเนี้ยก็คือสามารถปลอดภัยมั่นใจได้ว่าเอ้ยอยู่ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวแบบจะหยิบใช้เมื่อไหร่ก็มาหยิบ ถ้าไม่ได้หยิบใช้เขาก็จะกำจัดความชื้นให้ไปเรื่อยๆ ก็สำหรับใครที่สนใจเจ้าเครื่องนี้นะ ก็คือเขาชื่อรุ่นว่า Babier BR-0989 ก็สามารถไปสั่งซื้อได้เลย เดี๋ยวเราขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ให้ตรงนี้ ก็สำหรับใครที่แบบกำลังลังเลอ่ะเราก็แนะนำมากตัวนี้ ลองไปติดต่อคุยกับเขาในเพจก่อนแบบคือเขาพร้อมให้ความช่วยเหลือให้คำแนะนำเรามากๆสำหรับเราอ่ะตัวเนี้ยคือแบบเหมาะสมกับบ้านเรามาก ก็แบบครั้งแรกที่เราเอามาวางที่บ้านเนี่ยพ่อกับแม่เราเดินมาถามว่า เอ้ยนี่คือเครื่องอะไรมันเหมือนเป็นแบบเครื่องที่แบบดูสวยดูเหมาะกับบ้าน ไม่ได้เป็นเครื่องนึ่งขวดนมธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยสำหรับ EP หน้าจะเป็นสินค้าตัวไหนก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันนะ บ๊ายบาย